อย่างนี้แหละครับพออยู่บนเวทีคนเดียวเราก็จะไม่มีความมั่นใจเลยขาดความมั่นใจขึ้นมาทันทีเพราะเราไม่รู้จะคุยกับใครนะ อ่ะอ๋อไม่ต้องคุยแล้วรีบๆร้องเลย ไม่ใช่เหรอ คุยได้ข้างหน้าคุยได้ใช่ไหมครับคุยได้ไหมครับ ตรงนู้นด้วยเออไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ถ้ามีครั้งหน้าจะมาดูอีกหรือเปล่า ครั้งหน้าอยากดูอะไร ทุกคนตอบพร้อมกันว่าบ็อกเซอร์ เราเชื่อนะครับว่าสักวันจะมีโคตรหล่อให้ทุกคนได้ดู อีกไม่นานเกินรอนะ แต่อย่าเพิ่งให้น้องๆรุ่นเก้าพากันไปก่อนแล้วกัน อยู่ดูโคตรหล่อก่อนนะครับ ขอบคุณครับ มาเลยดีกว่า ต้องถอดรองเท้าด้วยครับ เราทุกคนก็คงรู้วันเกิด แต่มีสักกี่คนที่รู้วันตาย ก่อนทุกอย่างของฉันจะสายเกินไป แม้อะไร ไม่เท่าไร อยากจะขอใช้สักวันเอามา ตัวความรักเขาไม่ค่อยจะมี แต่หัวใจยังมีฉันพอยืนยัน ไม่เคยทำให้ใครเก็บไว้ มันนานขอให้ฉันเป็นวันที่ฉันได้บอกบอกเธอให้รู้สักที มีสิ่งเธอรักใจ ใจให้เธอรัก ใจเธอมาทุกครั้งฉันได้ทำได้ ถ้าหากพรุ่งนี้ฉันตายก็คงไม่เสีย ชีวิตฉันที่มันไม่ค่อยรักที่วันนี้ฉันยังได้รักเธอ ฉันอยากจะรู้พรุ่งนี้เป็นไง จะเกิดอะไรฉัน ของเธอ ใจฉันมีเธอ ฉันเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่เลิกเลยแต่ความรักไม่มี มามามา มีความรัก ไม่มีความรัก แต่เกิดมาอีกครั้งฉันยังมีความใจ ถ้าหากพรุ่งนี้ฉันตายก็คงจะไม่ ชีวิตฉัน มันไม่ปล่อยรักดี ฉันยังไม่รักเธอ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  รักเธอ ทุกวัน หัวใจมันก็แล้ววัน รักเธอ ใจ ฉันตายขอเวลาเพียงเท่านี้ ให้เธอ ใจให้เธอ ใจเธอ ถ้าหากพรุ่งนี้ฉันตายก็คงจะไม่ ชีวิตฉัน มันไม่ความรักดี นี้ฉันยังไม่รักเธอ รักเธอรักกับฉันมาพร้อมกันว่า รักใคร รักเธอแต่เกิดมาอีกครั้งฉันยังมีความใจดีดีถ้าหากพรุ่งนี้ฉันตายก็คงจะไม่เสีย ชีวิตฉัน มันไม่ความรักดี นี้ฉันยังไม่รักเธอ ขึ้นไม่ได้ มันมันมัน มันมากเอ้า ไปไหนแล้วพี่ สวัสดีครับ อ้าวเดี๋ยวเราคุยกันสักพักก่อนไหม